สวัสดีทุกคนเลยนะครับกรณีนะครับเรากลับมาเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเรากลับเปิด Lucky Block เช่นเคยเราวันนี้นะครับเรากลับอยู่พี่บอย
ยี่ ยี่
kyoyakunch เช่นเคยนะครับผมเป็นไง
ยี่ เฮ้ยถอดแว่นหน่อย
ถอดแว่นได้ ถอดแว่นมันแล้วหน้าตาน่ารัก
เล่น มุกเดียวกู เล่นมุกเดียวกู
อะไร แล้วทำไมอ่ะก็เราเล่นก่อนนะไม่อยากจะพูดเยอะใส่แว่นเราต้องเปลี่ยนเสียงนะเสียงเปลี่ยนนะเสียงต้องเป็นยังไง <laughs> ถอดแว่นเสียงเปลี่ยนโอเค โอเคนะครับโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block ที่มีชื่อว่า Halloween History ใช่ป่าวะ
dot name ด้วย
<laughs> โอเคแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับอะไรนะเดทอะไรเนี่ย
มาเรดบัช
<laughs> ใช่เหรอแปลว่าพุ่มไม้แห้งที่ตายแล้วนั่นเองนะครับก็คือ
ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมตรงตัวจัง
เอาก็ใน Google มันแปลอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็มาแลกก่อนเปิดดีกว่านะซึ่ง Lucky Block นี้เนี่ยเป็น Lucky Block ใหม่เนาะน่าจะใช่เนาะเพราะเราไม่เคยเปิดกันเลยเนี่ยพอเวลาวอยวางใช่ไหมเนี่ยเห็นป้ามันมีจะงอยขึ้นมาด้วย
มัน
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรมึงดูดจะงอยเหรอ
หล่อหล่อแล้วเปล่า
อ๋อหลอดอ๋อเป็นหลอดอันนี้เป็นน้ำแทงน้ำโอเค
ใช่ลำนึงกับเสียงก่อน <coughs> สวัสดีครับ
กดกลับตั้งนานแล้วใช่ไหม
มาหนึ่งสองสาม
สองสามปึ๊บเฮ้ยได้ไปกล่องมาโอ้โห
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะมีของไหม ไหน
ฮะไม่มี
เฮ้ยหูไม่มีเด็กครบเซตเลยว้ายโอ๊ยโอ๊ยของตกโอ๊ย
ของตกสปาร์ก็ลืมโว้ย
ลิฟ อุ้ย damage 20เหรอ
ห้าเอ้ยอีกแล้ว
อ๋อ 15อุ้ยอีกแล้ว อุ้ย มันมีอีกแล้วตาเราบ้าง เฮ้ยอะไรอ่ะ lucky bow โอ้โหธนูอย่างกากมาต่อไปเฮ้ยแล้วทำไมผมได้ชุดก่อนหนังวะเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเสี่ยงโชคไหนได้อะไร เพชรทอง
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยมาต่อไป ธนูอีกแล้วเหรอเนี่ยอันเดิมไปเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละทำไมของผมเป็นแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยดาบ นี่มันดาบไม่เอาไม่พูด
เอ้ย ดาบอะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
เอา บอยทำไมระเบิดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อไปเฮ้ยดอกไม้
อุ้ย
อันนี้ดอปเปอร์ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหซอมบี้โอ้ยเดี๋ยวโอเคเอาเผลอไปปิดตัวของบอยลืมโทษที
อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูฆ่าทันกูฆ่าทัน
อ๋อจะปิดทันซะแล้วเชียวเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เด็ดดูหน้ากูด้วย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมของเยอะจังเนี่ยโอ้ยแล้วกูได้อะไรแต่ละอย่างเลย <laughs> อะไรอ่ะ
มีแต่คนกลางนั่นแหละที่ได้
lucky villager โอ้กาก มาครับต่อไปไม้
เฮ้ยกูมีมงกุฎ
ไข่มังกร อันนี้อะไรอ่ะลาวาโอ้โหทำไมดวงวันนี้เราโชคร้ายจังเลยเนี่ยอันนี้ของเราเหรอ
อุ้ย อุ้ยอะไรวะ
ของเราของเรา
ของกู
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 ของกูเปิดได้อันนี้มี
ของกู
lucky block เพิ่มด้วยของเรา
ของกูมึงดูในคลิปเลยดูในคลิปเลย
ใช่เหรอ
เออของกู
ของเราเมื่อกี้เปิดแล้วบ้างเปล่าหรือของบอยวะ
ประตูมาทางกูก็ต้องของกูสิ
เออวะ <laughs> จะเอาคืนเหรอเอาไปก็ได้
มาขโมยของคุณจะเอาของของผมไปมันไม่ใช่ไม่ใช่หรือของมึงวะ
เอาไปเลยอ่ะต่อไป
เออเอาไปเอาให้ก็ได้ให้ก็ได้
มาโอ้ยพูดได้ดาบมาแล้ว
พวกกูมึงจะมาเปิดพร้อมกันทำไมวะอยากเป็นแบบลักกี้บ็อกใหญ่เหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ เฮ้ย
ครั้งหน้าเปิดลักกี้บ็อกใหญ่เปล่าเสียเวลามันคือชั่วโมงอะ
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วเหนื่อยอะ เอ้า ระเบิดเหรออ๋อนึกว่าเกมค้าง
อะไรวะ เฮ้ยกูมีปีกที
ไหน เฮ้ยหน้ากากอะไรอ่ะเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ ไหนปีกอู้
กู บอกว่ามงกุฎ
อ๋อมงกุฎ <laughs> เฮ้ยทุกคนเอาจริงๆมากคือแบบโอ๊ย ทำไมมันระเบิดกันหรอปะคืออะไรวะ
เฮ้ยกูบินได้กูบินได้จริงด้วย
โอเคมาเรามาคราฟบล็อกเพชรกันดีกว่า เฮ้ยอันนี้เอาตรงๆนะบอยของเกลือมากเอาจริงๆผมไม่ได้เลย
กูมีดาบ กูได้
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วนี่ไง
เยอะมาก
โอเคได้เหมือนบอยแล้ว damage 15ไม่เอาเอาแค่ชุดเกราะมันก็พอ นี่เราใส่นี่ก่อนดีกว่ามันเพิ่ม speed อะโอ้โหทุกคนเมาอีกแล้ว
แพนด้าช่วยด้วย
ใคร เงินดาอ้ายโอ้โหโดนฟ้าผ่า
ช่วยด้วยจะอ้วกกันแหละจะตายแล้ว
ตายไป ตายไปเลย โอ้โหทุกคนใครเข้าเกมวะเนี่ย
เอ้ ย กูเองอะ
ยังไม่ได้กางเกงเลยอะจนบอยมาได้ชุดเกราะครบเซตไปแล้วอะอะไรอะ damage 20แล้วก็มีปีกเอ้ยนี่ไงได้เหมือนบอยนี่ไง ชุดที่มันบินได้ใช่ไหมเนี่ย นี่ไง
อย่าใส่นะอย่าใส่นะมันจะทำให้มึงขุดมันทำให้มึงขุดไอ้นี่ไม่ได้
บินได้แล้ว อ้าว อ๋ออ่อนแอโอเคเข้าใจแล้วอ๋อมันเป็นแค่ปีกนี่ว่าอ่อนแออ่ะอ๋อ
ใช่ ใช่
เข้าใจแล้วเราดึงมาเนี่ยเสียเวลาคนทำมาหากินเนี่ยเขาจะขุดบล็อกเพชรเนี่ยเฮ้ย
เรื่องกู
ทีเนี้ยผมได้อะไรผมจะบวกให้หมดเลยเอาจริงๆคือแบบมันเกลือมากๆแบบไม่ไหวแล้วจริง
เออเต็มที่เลย
ๆ ได้มากล่องร้อยกล่องร้อยบวก4กล่อง Nether Star อ่ะบวกซ้ำ เท่ากับว่าเราว่างเปล่าไป1กล่องอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยไฟ อันนี้อะไรอ่ะเป็นโครงกระดูกหัวโครงกระดูกแล้วก็ lucky block 100บวกอีกประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อู้แล้วก็ดาบ damage 40หรอโอ้ใช่จริงด้วย โอเค เราได้กล่องบวก100กล่องมาอีก10กล่องอันนั้นนายรู้ไหมไอ้เฮ้ยตาบอด เฮ้ยโดนตีแล้วตาบอดด้วย อู้อะไรฮะแพนด้า
โอ้
เรียบร้อยแพนด้าของนายตายไปแล้วแอปเปิลทอนชาร์จ
โอ้ ได้กล่องมาขี้เกียจเปิดไม่เปิดเลย
อันนี้ชุดแดง แจ็คอะไรเนี่ยใส่แล้วเกาะแดง ก็ได้อยู่นะมา หุ้ยกล่อง100บวกดีมากเลยอะ
ไม่เห็นได้เลย
วายกาก <laughs> เพราะว่าเรามีกล่องร้อยอะไรเนี่ย speed อันนี้เป็นกล่องเฮ้ย
speed นี่ speed ของกูต่างหาก
นี่ขนาดกล่องแดงเรายังตายเลยเนี่ยเกาะแดงอ่ะหูโหดมาก
ดาบพมอยกูมันเก่งอยู่แล้ว
อ๋อ damage เท่าไหร่อ่ะ
ได้ไป30น้อยกว่ามึงเยอะ
30 แต่พอเรา40นะ อันนี้กล่อง
ทำไมแก่จัง
เดี๋ยว คนละแก่นี่ดาบ damage โอเค ว้ายไม่น่าที่พี่มาเลยโอ้ยโอเค diamond pickaxe ก็ยังดีมาเปิดกล่องโบกให้หมด อันนี้ใครอ่ะ อันนี้น่าทำนะครับไหนลองใส่ดูดิ ใส่แล้วก็ได้อยู่นะ มันติดเอฟเฟกต์อันนี้ด้วยเอ้ย
หน้าช้ำ
ระเบิดแล้วเนี่ย
หน้า อันนี้ก็เป็นคนเปิดได้นะ
ทรัมป์อ่ะ อ๋อถ้า
คนที่คนอเมริกาที่คนอเมริกาเกลียดทั้งประเทศนะ
น่าจะใช่มั้ง เขาเป็นนายกอะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นนายกแล้วเพราะเลือกตั้งแพ้มาต่อไป
<laughs>
อะไรเนี่ยดาบเดิม แต่ว่าใส่หัวเขาก็คือแบบมันจะโดดไม่ค่อยสูงนะครับมันโดดขึ้นบล็อกนึงไม่ได้อะ
ก็ไม่ค่อยจะเลย ก็คือเหมือนกับการขึ้นบันไดที่ไม่เคยขึ้นเลยมีหัวประยุทธ์ไหม
<laughs> อะไรเมื่อกี้มึงจะพูดอะไรไม่ค่อยเจริญนะกูได้ยินนะ <laughs>
มีหัวคนนั้นปะ
ไม่น่ามีบาสติโซเข้าเกมไหนว่ากูไม่เห็นเข้าเกมสักคนเลยเนี่ยอ้าย
ไม่
อุ้ย
เห็นเนาะเขาเข้ามาแล้วเนี่ย
ไหนไม่เห็น
เออกูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
อันนี้บ้าอีกละอันนี้เป็นอ๋อโอเค ได้ lucky block มาเพิ่ม
อย่าสรรหาเก็บมา อย่าสรรหาเก็บมาเปิดนะมึงรู้ไหมว่ามันเสียเวลา
ถ้าเราจะแพ้เราจะเก็บมาเปิด เราจะไม่ยอม
ยอมให้ก็ได้กันอะ
อันนี้เป็นยาอะไรอ่ะเป็นยาน่าจะเป็นยาธรรมดานะอันนี้คือยากันไฟธรรมดาเลย
เป็นยาเป็นยาวิเศษ
เฮ้ยนี่ไงกางเกง อันนี้ใส่แล้วก็จะมี night vision เหรอเขาบอกอ่ะนั่นแหละใช่นะโอเค
มั่ว
มั่วอะไรล่ะเฮ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย lucky skeleton กำลังจะบอกเลยว่าโอ๊ยอ้าว
ไม่ กูไม่ได้ระเบิดเลย
เฮ้ยไฟมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ระเบิดเลยเหรอก็ lucky block นี่มีระเบิดไง
ไม่มีก็แย่แล้วมึงเห็นตุ่มต่ำตุ่มต่ำไหม
เออมันตุ้มต้าอะไรมันก็ไม่รู้ โอ๊ย
เนี่ย เขาก็มาปั๊บเลยเนี่ย
<laughs> พูดปุ๊บมาปั๊บโอ๊ยตัวอะไรอ่ะแจ็ค อุ้ย ข้อเสียของดาบเราคือเวลาตี monster แล้วมันติดไฟอ่ะเดี๋ยวของมัน drop แล้วมันไม่ได้เนี่ยพุ้ยบอลได้น่าทำอีกแล้วว่ะ แต่ไม่ให้หรอก
มึงเอาหน้าเอากูก็มี
เอาเหรออันนี้รองเท้าโอ๊ยอ้าว รองเท้าทองผม อยู่มันก็ระเบิดเองอ่ะมันไม่ใช่ Wither ยิงนะอ้าวหายเลย โอ๊ยตกลาวาอีก
ชุดอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเข้าตัวเอาไป
มึงชุดอะไรวะ
Slender Man เหรอเมื่อกี้มองไม่ทัน ก็ชุดเดียวกับดาบที่ถืออยู่ไง
ไหน
โอเค
โอ้โหชุดมอยเหรอ
ใช่มากล่องฟรีโอ้โหกล่องฟรี
กู ใส่ชุดมอยแล้วติดอย่างหนึ่งเลย
โอ๊ย มันติดตาบอดอะบอย อะไร
ใช่มอยติดตา
บอยก็ตาบอดเหรอ
ใช่
อ๋อคนอื่นตาบอดได้เหรอเนี่ย
มันเป็นชุดมวยติดตา
ใช่ใช่อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นอ๋อชุดมอยเป็นไงใส่แล้วเป็นไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตา ตา
ตาบอดเหรอ
ไม่หมายถึงมึงอะติดตาบอด
ไม่ติดนะรองเท้าอ่ะ
ลองใส่ชิ้นหนึ่งเลย
ไม่มีอ่ะ
จบแล้ว
<laughs> มีแค่ชิ้นเดียว
แค่หมดแล้วนะครับแค่หมดแล้วนะครับ
ครับ ผมไม่ค่อยหวังกับกล่องธรรมดานี้เท่าไหร่นะเพราะว่าของมันน่าจะกากแล้วล่ะนี่ไง ธรรมดาจริงๆอ้าย
หมดแล้ว
แต่ว่ามีอันนึงที่ไม่ธรรมดาก็คือ Lucky Potion โอเค
เฮ้ยมีโอเคแพ้ละแพ้ละทุกคนเราแพ้ละ
เราเหลือไม่ใช่มันเป็น Lucky Potion แบบปลาแบบเสี่ยงโชคอะ
ไม่แพ้ละแพ้ละเราแพ้ละ
เดี๋ยวใจเย็นโอเคเราเหลือ20 กล่องนะครับ16 กล่องละ
เราแพ้ เรากำลังจะแพ้เรากำลังจะแพ้ทุกคนช่วยด้วย
แพ้แน่นอนไม่ต้องห่วงผมบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ อันนี้ได้อยู่นะ
Holy shit
แต่ว่าเราไม่มีเพชรอ่ะเฮ้ยบอยนี่ไงผ้าคลุมไอ้กางเกงเป็นไงตาบอดยังอันนี้ใส่2 ชิ้นแล้วนะ
ฮะ ไม่
ก็
เพราะกูมี night vision
กูก็มีเหมือนกัน night vision มันไม่ได้ช่วยให้หายตาบอดนะ
โอ้ no โอ้ no
เฮ้ยแจ็คไอ้ แจ็ค ถ้าฆ่าแจ็คได้ของปะ
ได้
ไหน เฮ้ย ได้เป็นดาบอันนี้มา damage 20โอเค4กล่องสุดท้ายปึ๊บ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  โอเคนี่ได้เพชรมาแล้วขุดเพชรสิครับ แล้วก็อย่าบอกนะว่า NPC ตอนนั้นผมตายแล้วอะว่าหายแล้ว หายได้ NPC อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ใช่หรอวะ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ตัวเนี่ย มันหายไปแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไร โอเคครับงั้นเราก็ไปจัดของก็ส่งบอสพุ่มไม้แห้งเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้ผมก็จัดของเสร็จแล้วผมไปสู้กับบอสพุ่มไม้แห้งกันแล้วนะครับก่อนที่เราไปสู้กันนะคุณอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์น้องสอนผมแชร์แชร์เหมือนเดิมเนาะผมก็ได้เลือกชุดแล้วเนาะว่าชุดไหนมันดีที่สุดก็คือชุดมันก็คือเอฟเฟกต์มันก็คล้ายๆกันแต่ว่าชุดที่ผมใส่เนี่ยคือดีสุดแล้วเนาะแต่ว่าชุดของทำเนี่ยคือมันใส่แล้วมันแบบมันกระโดดไม่สูงแล้วอย่างหนึ่งคือมันเกาะแดงเท่าไอ้มงกุฎนี่เลยนะครับโอเคมา
มั่ว มั่ว
งั้นเราก็ไปเริ่มกิน
มั่ว
buff กันดีกว่าเดี๋ยวรู้มาจริงๆบอสเราก็ไม่ต้องแบบใส่เต็มหรอกไว้ใส่เต็มกับคนแถวนี้นะครับ ปาไปเลยอ่ะพร้อมยังพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยมาพุ่มไม้แห้งจะโหดแค่ไหนกัน
มาแล้ว
อ้าว ไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะเอาเดี๋ยวเฮ้ยเอา โอ้เอา creeper ระเบิดได้ไงเนี่ยอ๋อนี่ไงเขาทำงานแล้วเอ้ยตาบอดโอ้ยโอ้โห
มาช้ามากเลย ติด โดนมอย
ใช่ใช่โอ้ยแล้วบอยจะมาตีทำไมเนี่ย
โดน
ทำไมพุ่มไม้แห้งเขาไม่ทำเราเลยอ่ะเพราะว่าเราหายตัวอยู่แน่เลย เนี่ยเราหายตัวอยู่
ไม่เกี่ยว ไม่ถ่ายตัวทำไมกูไม่ตี
นั่นแหละไม่รู้เหมือนกันเอาถ้างั้นเอาตอนไปพุ่มไม้กากเลยวะไม่โหดเหมือนลิซาดอนเลย <laughs> แหมโอเคมาต่อไปมันเสือพวกเราเข้ามาเข้ามาโอเคเอาให้เล็กแค่นี้ก็พอมาพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมละ
เดี๋ยวขอกิน buff ก่อนพอดี buff เยอะ <laughs> บอกเลย
พี่เลยพี่เลย
ฮะ
พี่เลย
มาพร้อมยัง
มา
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยเลยมามันเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยย่า
มาดิมา
เป็นไงล่ะโดนไปดิโดนไปดิเจ็บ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 เรียบร้อยโดนเต็มเต็ม
จะตาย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 แรงมากมาก
โดนเต็มเต็มเรียบร้อยโอ้โห บอยอย่างกากอ่ะคลิปนี้ คลิปที่แล้วบอยก็แพ้โอ้โหดูดิโอ้โหยังกากอ่ะ <laughs> ไหนไหนขอตีหน่อยตีหน่อยตีดิตีมาอยู่นี่นี่ โอ้โหนี่ตีแล้วเหรออุ้ยอุ้ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บจังเลยอ่ะ
ลองตีดิลองตีดิ
ไม่เข้าเหรออ้าวก็เข้านี่ว่ะรู้ไหมจริงๆบอยก็ตีแล้วเข้านะอ่ะตีอีก2ทีดิอีก2ทีตายเนี่ย
ก็เข้า แต่ก็คิดไว้แล้วแหละว่าของกูมันไม่ได้มีอะไรเลย
อ๋อเหรอโอ้โหโชคดีจริงๆที่เราเปิดได้กล่องธรรมดาแล้วก็ได้
ตั้งแต่
lucky potion มาที่เป็นแบบขวดแบบปลานะครับนั่นแหละ
มึงต้องเป็นคนประเภทไหนที่แบบกลัวแพ้ต้องเพิ่ม lucky block กูไม่เพิ่มเลยกูเจอไอ้ได้กูก็ไม่เพิ่มกูขี้เกียจ
ฮะ เพิ่มอะไร
ไอ้ที่ได้หกฟักทองแล้วมึงเปิด lucky block เพิ่มอ่ะได้ lucky block เพิ่มอ่ะ
อ๋อ 100 บวกอะนะ <laughs> เอา
เออ กูได้กูไม่เอากูขี้เกียจ
ก็ต้องเอาดิเอาได้ก็เรื่องของแกแกไม่เอาเองอ่ะแกโง่เองอ่ะ
มึงมาไอ้ที่
<laughs> โง่
มึงไอ้ที่กองเพิ่ม
บอยมันโง่ <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็สู้กับผู้ไม้ให้ชนะไปส่วนบอยนะครับแล้วก็ชนะเช่นเคยนะครับผม
ชนะพี่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมในคลิปช่องเลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย